สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวเลขนะที่ประกาศสำคัญสำคัญก่อนนะครับเริ่มต้นที่การตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับของทาง อาร์ บี เอ หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับปรากฏว่าตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพื่อที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลดลงตามเป้าหมายโดยเร็วที่สุดนะซึ่งก่อนหน้าเนี่ย อาร์ บี เอ ก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีการชะลอลงนะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะยังไม่ลดไปตามคาดนะครับดังนั้นก็อาจจะยังคงต้องใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงไปก่อนนะครับก็เลยทำให้สกุลเงินออสเตรเลียดอลลาร์เมื่อวานนี้ปรับตัวแข็งค่าในระยะสั้นๆนะครับส่วนตัวยูโรนะครับเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับค่อนข้างที่จะน่าแปลกใจนะเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยดันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับจาก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามคาดการณ์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกใจหนึ่งที่ผลักดันนะครับไม่ให้ อี ซี บี นั้นจะได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างรวดเร็วตามที่นักลงทุนคาดการณ์นั่นเองนะครับส่วนทางสหรัฐนะครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ออกมานี่ทองวิ่งพุ่งขึ้นเป็นจรวดเลยนะครับเพราะว่าตัวเลขทางฝั่งของ Retail Sale และ Core Retail Sale เนี่ยภาพรวมออกมาในทิศทางเชิงลบนะฮะก็คือออกมาแย่ตามคาดการณ์เลยนะครับแล้วก็แย่กว่า ครั้งก่อนด้วยนะฮะก็เลยส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เมื่อวานนี้ตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะว่าตัว Retail Sale เนี่ยมันเป็น อีกหนึ่งตัวเลขสำคัญนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีการขายปลีกที่เยอะขึ้นไหมเศรษฐกิจเติบโตไหมนะครับเมื่อวานนี้ออกมาเชิงลบก็เลย ส่งผลให้ความมั่นใจของนักลงทุนที่มีต่อสกุลเงิน ยู เอส เนี่ยตัวร่วงลงนิดนึงนะครับส่วนในวันนี้นะครับข่าวสำคัญตามตารางเนี่ยนะครับก็หลักๆแล้วจะมีการประกาศข้อมูล ซี พี ไอ ของทางสหราชอาณาจักรครับก็คาดการณ์เอาไว้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อในวันนี้นะครับจะปรับลดลงจาก สองจุดสาม มาอยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าลดเร็วมากนะสำหรับ สหราชอาณาจักรนะถ้าเกิดว่าเทียบกับสหรัฐหรือยุโรปเนี่ยนะครับที่ก่อนหน้าดูเหมือนว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นมากนะครับแต่ระดับประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลดลงมาคาดการณ์เอาไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งถ้า สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ บี โอ อี นั้น อาจจะเร่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจของ สหราชอาณาจักรเองนะครับก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะประกอบกับดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับสูงดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวเลขเงินเฟ้อลดนะครับมีโอกาสที่ บี โอ อี จะลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้สกุลเงินปอนด์ปรับตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆได้นะ <coughs> ส่วนทางฝั่งสหรัฐนะครับวันนี้ไม่ได้มีตัวเลขอะไรแต่ว่าจะเป็น วันหยุดนะครับดังนั้น major currency ทั้งหลายเนี่ยในช่วงตลาดสหรัฐช่วงค่ำเนี่ยจะไม่มี volume อะไรสักเท่าไหร่นะรวมถึงราคาทองคำด้วยนะครับแต่ว่าก็อย่าประมาทไปนะครับถ้าเกิดว่า ในทางเทคนิคนะครับผมเองเนี่ยมองว่าราคาทองคำเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบอ่าสามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอ่าตอนนี้ฝั่งขาขึ้นเนี่ยกำลังกลับขึ้นมา test นะครับขึ้นมา test ดูกรอบสามเหลี่ยม แนวต้านสำคัญวันนี้ให้ไว้ สองพันสามร้อยสามสิบสามจุดห้า นะครับ ส่วนแนวรับจะให้ไว้ สองพันสามร้อยสิบเอ็ดจุดห้า เป็นการเทรดในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดขึ้นหรือหยุดหลุดลงชัดเจนเนี่ย ราคามีโอกาสที่จะผลต่อได้ครับ ส่วน แนวต้านถัดไปนะ ถ้าเกิดว่าหลุด สองสามสามห้า แล้วมันจะขึ้นต่อนะฮะ จะต้องยืนเหนือ สองพันสามร้อยสี่สิบสาม แบบเต็มแท่งนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่า ราคาเนี่ยเลือกที่จะหลุดขึ้นในกรอบสามเหลี่ยม ก็ฝากเอาไว้นะ สองพันสามร้อยสี่สิบสอง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถผ่าน สองสามสามห้า ได้ มีโอกาสวิ่งลงมาทดสอบ สองพันสามร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ได้ในกรอบสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับ ยังคงฟอร์มตัวอยู่ในกรอบเช่นกัน ไม่ไปไหน สัปดาห์นี้คาดว่าน่าจะวิ่งอยู่แบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจเนี่ย แนะนำให้นักลงทุนอาจจะเลี่ยงเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในกรอบสามเหลี่ยมแล้วเรามี take profit ที่ยาวเกินไปนะครับ มันอาจจะทำให้เราเกิดความเสี่ยงได้นะครับ รอให้หลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยหาจังหวะเทรดดีกว่านะสำหรับดัชนีดาวโจนส์นะ สุดท้ายก็ที่ราคาน้ำมันนะครับ ภาพรวมนะครับเป็นกราฟ week เลย น่าจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเช่นกันนะครับนะโดยที่แนวต้านอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดแปดสาม สำหรับ BRENT นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะถามว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ follow buy ไปอาจจะมีความเสี่ยงได้นะครับ ต้องดูว่าราคาเนี่ยจะขึ้นไปเลยหรือเปล่า ถ้าขึ้นไปเลยเราไปรอ sell ข้างบน บริเวณ แปดสิบแปดจุดสาม เนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ราคาย่อลงมา แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด เป็นแนวรับนะฮะแล้วก็มีการลงมา test ตัว trend line ด้วย แล้วก็มี demand zone อยู่ข้างล่างด้วยรอรับอยู่ตรงนี้น่าจะหาจังหวะ buy ก็รอให้ราคาย่อลงมาก่อน ตอนนี้ราคาอยู่กึ่งกลางนะครับ ถ้าเกิดว่า follow ไปเนี่ย stop loss เราจะไกลแล้วก็เกิดความเสี่ยงได้นั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังความผันผวนจากตลาดนี้กันอยู่ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ